แล้วตกลงมึงเป็นมาก่อนมาเนี่ย
พอทำได้ครับแต่ไม่เก่งครับ
อ่ะ
ฟัง
แม่งเก่งเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันร้ายเลยฮะ
เห็นป่ะ
เออ
มันทำเร็ว
ห้องเลย
เนี่ยเราเข้าไก่เราก็นั่งดูกันอยู่เนี่ย
ใช่
อืม
ที่จริงผูกได้เลย อันนี้ไม่ต้องล็อกก็ได้ แทงเข้าไปแล้วก็ผูกได้
จานละเย็บกามอ่ะ มันจำเป็นไหม
เดี๋ยวแทงเหมือนกันแต่มันแทงคนละที่
ไม่ไม่ผมหมายถึงว่ามันจำเป็นต้องเอาไอ้ขนไก่มาลองตรงปาก
ไม่ลองลองแล้วแม่งงับไม่ลง
นั่นแหละผมโดนแล้วอย่างนั้นนะ
ไอ้นั่นต้องกรามหัก คือกระดูกหักถึงจะเอาไอ้นี่มาวาง
แสดงว่านั้นผมโดน
ไม่รู้บางคนอาจจะไม่ให้ชนะเลยก็ได้ แม่งเอาขนไก่วางลงไว้
ทำไมกำ กำแตกเหรอ
ใช่
ว่ากำแตกระวังทำไมอ่ะ
เย็บเฉย
เยอะเฉยๆก็อยู่แล้วนู่นถ้าหักแบบนี้เนี่ยหักแบบปากล่างหายเลยอาจารย์เย็บใส่มามาใหม่
เออเข้าใจแล้วผมเจอกูแน่
ทำไมทำไมเย็บใหม่เลย
ไม่หรอกก็พูดตามจริงจานคือพอเข้าต้องไม่ตี
ๆ ไม่ตีเนี่ย
เออ มันไม่ตีแล้วเข้าปากเข้าปากบนตึงด้วย เอานี่ไปลองด้วยชิบหาย
ไม่ใครแข็ง
แล้วพออันสี่มีคนหนึ่งมาช่วยทำเขางัดออกหมด
ได้
อ่า พองัดออกหมดพันอันสามก็โดนยำมาแล้ว
มันก็เลยแย่ลง
อ่า
นี่ไง
ประคองได้
โดนยำ เออแล้วทีนี้พออันจะเข้าอันสี่
ได้อยู่ข้างหลังไง
ระวังโดนมีดนะ
เข้าปากไม่ทัน
เนี่ยได้ก็เป็นม้วนอยู่ข้างหลังไง
ปล่อยหางไปได้สี่นาทีปากหลุดอีกชิบหายหนักกว่าเดิมอีก แต่ว่ามันอยู่ได้ด้วยยาก็เลิกไป
ที่ใส่อย่างนั้นนี่ต้องปากตรงเนี้ยแหละข้างล่างเนี่ยหักพับตรงนี้เลย
ไม่จริงๆอะมันไม่ต้องใช้หรอกขนรองมันรองไม่ได้นะถ้ามันเดาะเลยอะต้องใส่เหมือนกัน
อาจารย์ใส่
ดามไว้ข้างหนึ่ง ข้างที่มันหัก มันเดาะบางตัวมันไม่หัก แต่ถ้าขาดต้องทำกลางเทียมมันไม่ขาดง่ายหรอก นี่โชว์ไอ้ตู่เลยแม่งสวยกิ๊กเห็นว่าแน่นด้วยมันหัก
อาจารย์
น้องเองอยู่แบบ
ร้อยปี
แม่งเป็นอาจารย์กูรอบเนี้ย
ไม่ ไม่ร้อยร้อยร้อยตัวมีตัวเดียวไปทำให้รู้
หนุ่มภูทรครับ
อยู่ตรงไหน
ให้รู้
แต่ต้องถักไว้
กันไว้
ถึงวัดกาหลงวะ
ไม่ไม่ถึงครับ ตรงสะพานท่าจีนแล้วก็ยูเทิร์นกลับ
อ๋อนี่นี่อ่ะพวกพี่เนตรเหรอ
อ่าผมยังอันนี้เขาไปเห็นนั่นเขาเข้าไข่เชิง
ไก่เชิงมันก็ดีนะ
มือเขาเรียกมือเขา
ไม่ชอบตรงที่มันได้คู่ลำบากนั่นแหละ
มีนี่ตัวหนึ่งคนให้มาเป็นคนแก่เขาฝากเด็กมา
เรียกมือหมา
ครับ
เขาก็บอกตัวละหลายหมื่น เสือหลวงพ่อปานที่มันเป็นทองเหลืองรุ่นแรกเคยเห็นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ หลานบอกเนี่ยตัวเป็นล้านมันบอก เพราะไม่มีใครมีแล้ว
เช้า
หลวงพ่อปานไอ้ว่าวัดบางเฮีย
บางเที่ยเออทางที่ผมอยู่
จะมีรุ่นที่เป็นทองเหลืองรุ่นหนึ่งสูงประมาณเนี้ย
ครับ
น่าเป็นล้านมันบอก
เดี๋ยวทำให้ก่อน
หายากแล้วด้วยมันบอก
เป็นไงอาจารย์เป็นไง ดูดูของก่อน
สวยกิ๊ก สวยมากอ่ะ ตีได้เลยเนี่ย หัดเลยหัด
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้อง อยู่กับพี่ดีกว่า
เออเฮ้ยไม่ได้มันทำงานหลายตังค์อันนี้เขามีเงินจ้างมึงนะ เล่นจนปากกูจะตายพวกกูไม่เลิกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรียน
ก็ก็ชอบอยู่พี่ว่าจะ
เดี๋ยววันนี้เรียนมือน้ำครับ
ตอนแรกผมโทรไปหาพี่บิ๊กอยู่โกเซมแล้วแกบอกว่าคนเต็มครับว่าจะไปเลี้ยงที่นู่น
อ๋อ
อ๋อ
โทรไปว่าทำงานที่นั่น
วันนี้เรียนมือน้ำ
นี่เลยอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ย
อาจารย์หมู
เออที่นี่ดีดีดีกว่า
โทรไปหาพี่บิ๊กกับพี่พี่เบนซ์ครับ
อาจารย์หมู
เห็นป่ะ
พี่เบนซ์โกเซมครับว่ามีน้องทำไปอยู่นั่นก่อนคนหนึ่ง
แล้วตอนนี้แกทำงานอะไรอยู่อะ
ผมทำบริษัททำงานโรงงาน
จ่ายเงินเดือนทั้งมึงมาอยู่
น่าสนใจกำลังอยากได้ผมกำลังอยากได้แบบทีมงานแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับท่านดู
ใช
วันนี้เรียนมือน้ำครับ.
่